เบิ่งแดนเซอร์คอยพี่น้องนอนอยู่ใต้สะพานลอยสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนครับ เดินทางบนนมาหอดบ่ายโมงแม่มื้อนี้แม่แม่ไปจ่ายตลาดสี่มุมเมือง จนสี่โมงเช้าแล้ว มาเด้อมือแรงครับมาล่ำกับภาคอีสานกับอีสานบ้านเฮาอยู่ที่ตลาดกินซ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเก่าแม่น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกมองจอดรถบ่อืดบ่อยากมีโลตัสมีแมคโครมีโอ้ยสุยาง ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็จักมื้อใดแล้วสิได้มาล่ำอยู่เนาะ ถ้าผู้จ้างผู้จัดเพิ่นบ่ บ่พามากก็บ่ได้มา เวทีกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่ ฮ้อนหลายบ่นนหลับแล้ว มือแรงเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับมีซอแอนอรดีพร้อม สวัสดีกระโดดแล้วบรรยากาศมื้อนี้แม่แดดฮ้อนฮ้อน จากมื้อแรงสิเป็นจังใด มันคืมทั้งบางกับปีพุ่นแม่ คืนนี้ขอบคุณอีแม่เด้อครับ เอ บี กรุงเทพมหานครแม่ศรีนวล เปิ้นให้ค่ากาแฟมาแล้วก็ บ้านฮักหัวหน้าบอยพร้อมเพิ่นให้ค่ากาแฟมาขอบคุณหลายๆเด้อแม่บัดนี้ข่อยสิได้ลาหนีจากเจ้าแล้วได้แล้วสิได้มายามกันอีกเนาะนะครับเอามาตุ่มมาห้อมมือแรกมีซอยแอนอรดีพร้อมนะครับส่งท้ายส่งทางก่อนที่เมื่ออีสานบุญบังไฟเมื่อเดินทางครับไปทำการแสดงวันที่สิบเจ็ดอยู่ที่อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น สิบแปดอยู่ที่บ้านหนองซอนเชียงยืนมหาสารบุญบังไฟมีซอแอนอรดีพร้อมไล่สด ผ่านทางไลฟ์สดให้ชมฟรีฟรีพร้อมนะครับนี่ก็มีไลฟ์สด ตั้งเพจคณะคือเก่าเหรอแม่บ้านนไล่ให้เบิ่งคือเก่า แม่นครับดีใจร้ายหลายเด็กกับบ้านเฮามีหม่องอยู่หม่องเศร้าบ่อึดบ่อยากบ่คืออยู่กรุงเทพบ้านอยู่กรุงเทพแม่มันลำบาก สวัสดีแม่จันนะครับแม่กานิถาแก้วโสดสวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านกดอย่าลืมกดแชร์ได้เบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเนาะอีพ่นกับเพิ่นก็ยากน้ำพอเฒ่าแม่เฒ่าหน้ายากน้ำลูกน้ำเต้าเพิ่นสิได้มาเบิ่งที่หลัง นะครับบอลนนท์และทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสามร้อยกว่าเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้ว ตอนนี้คอนว่ากำลังติดตั้งระบบเครื่องเสียงระบบ เวทุงเวทีคอยซื้อมาแต่พัทยาละสิบสองล้าน บ่มันบ่ถึกแล้ว ห้าร้อยบาทแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้อันผักผักเพิกนั่นแพงกว่าหมูหมีกะ เนาะแต่มันก็ต้องจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องกินเพราะกองทัพเดินด้วยท้องมันแพงเขากระเบียงเบนเอาไปเฮ็ดแนวอื่นอย่างอื่นเอาเนาะหรือมันหรือมันจำเป็นจริงๆเขาก็ซื้อน้อยลง เอาแนวอื่นมาเติมเอากระแพงอีหลีแพง ขนาดตลาดสี่มุมเมืองเดี๋ยวปกติบนนมาเลยมันถือถือซูมือนี่ครับแพงแพงแพงกว่าที่ผ่านมาราคากระซำภาคอีสานบ้านเฮาพร้อมหกสิบเจ็ดสิบมะเขือเทศพริกก็เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับราคาบ่ต่างกันเลยที่กรุงเทพกับภาคอีสานเนาะ อดเอาอดเอาเดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนแล้ว มาเด้อแม่อย่าว่าบ่มามาส่งท้ายส่งทางกัน มากินข้าวห่วมหอดซ่าก็เลยมาไลฟ์สดก่อนนี้แม่ทักมาหลังเพจหลายหลาย มาไปมาหอดไปมาหอดไป ก็เลยมาไลฟ์สดก่อนนะครับเพราะทำกับข้าวสองรอบคือเฮ็ดให้คอนวอยพร้อมนะครับรอบหนึ่งแล้วก็เฮ็ดให้ ทีมงานมือแรงอีก